คาถาบูชาพระสีวลี พระสีวลี ได้รับคำสรรเสริญจากพุทธองค์ว่า เป็นพระเถระผู้มีลาภมาก โบราณท่านว่า พระคาถานี้ใช้สวดบูชาสามจบ หรือเจ็ดจบ ก่อนเข้านอน จะทำให้ชีวิตประสบแต่ลาภผล พระสีวลี เป็นพระภิกษุสาวกเอตทัคคะของพระพุทธเจ้า และท่านยังได้รับการยกย่องจากพระศาสดาว่าเป็นเอตทัคคะ หรือแปลว่าผู้เป็นเลิศทางด้านมีลาภมาก เพราะไม่ว่าท่านจะทำอะไร หรือไปที่ไหน ก็มักจะเกิดลาภกับท่านอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชื่อเสียงของพระสีวลีโด่งดัง กลายเป็นที่รู้จักและศรัทธาของผู้คนเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้แล้ว ความเชื่อที่เล่าต่อกันมาว่า ใครก็ตามได้ท่องคาถาพระสีวลีเป็นประจำทุกวัน ชีวิตก็จะมีแต่ความสงบสุขร่มเย็น และที่สำคัญยังมีโชคลาภ รับทรัพย์เข้ามาอย่างไม่ขาดสายอีกด้วย ก่อนสวดตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สวดคาถาบูชาพระสีวลีสามจบ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตัง สทา สีวลีเถรัสสะเอตังคุณัง สวัสดิลาภัง ภะวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทินหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขา เทวาภิปูชิโต โสระโห มหาลาภะ ภาวะนะตุเม ลาเพนะ อุตตโม โหติ โสระโห ปัจจยาทินหิ มหาลาภะ สัทธาโสถี ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทินหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขา เทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทินหิ อหังวันทามิตัง สทา สีวลีเถระสะเอตังคุณัง สวัสดิลาภัง ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทินหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขา เทวาภิปูชิโต โสระโห มหาลาภะ ภาวะนะตุเม ลาเพนะ อุตตโม โหติ โสระโห ปัจจยาทินหิ มหาลาภะ สัทธาโสถี ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทินหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขา เทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทินหิ อหังวันทามิตัง สทา สีวลีเถระสะเอตังคุณัง สวัสดิลาภัง ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทินหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขา เทวาภิปูชิโต โสระโห มหาลาภะ ภาวะนะตุเม ลาเพนะ อุตตะโม โหติ โสระโห ปัจจยาทินหิ มหาลาภะ สัทธาโสถี ภวันตุเม